ณ 2,000 กว่าบาท ขอจะเอาไปหาเน่น พ่อเข็มครับพ่อเข็ม พ่อเข็มครับพ่อเข็ม แม่แก้ม
มาแม่แก้มครับ
ป๋อมแปม
มาพี่ปอมแปมมา
พี่ฮอตดี้ พี่ตัน
พี่ฮอกดี้ใส่พี่ฮอกดี้
พี่แบม
โอเค
พี่บิว ฟ้าใส น้องเดีย น้องแก้ม ไอชินาโช
ผู้ใดก่อน
อีเอ็งจีไหม
อ่ะฟ้าใส
แองจี มอนอี
น้องเดีย
อั่งเปา
น้องแก้มนะครับ พี่แองจี้
บาวเอก
อังเคิลอังเคิล
น้องเอก
พี่หมอนอิงพี่อั่งเปา
น้องอลิส
น้องแองเคิล
เหมือน
น้องเอกมีใครตกหล่นบ้าง
ฮะ
นักแสดง
ฮะ กด
โอลังสีมัน
นี่ไง
เกี่ยวกับ
ฮอตดี้ล่ะได้ยัง
บักย่างรุ่นเลยคือว่าพี่ซื้อข่อยมาสั่นว่า
เดี๋ยวเด้อ พี่กดมาสากบหมู่ เขางานสากบหมู่ ขออนุญาตฮักเขาองค์กรนะคะ
หัวหน้า
เหมารถมาเท่าไหร่
มันเหมารถ1,600ผู้โลก
เหมารถ1,600ซ่อมรถอีก4,000ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
โอกาสหน้าเราเจอกันอีกแน่นอนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับ
แบบใด
ของพ่อเครื่องไว้แล้ว
โอ้
เอามันก่อนหมูแหมเขาบอกก่อนหมู
เอากราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่เขามาเป็นกำลังใจทั้งได้โอนไม่ได้โอนไม่เป็นไรถือว่าเป็นกำลังใจ
ผม ครับผม
ให้ลูกสาวนะครับถืออันนี้คือมาลัยวันเกิด
ใช่ใช่
ครับเป็นมอบให้เพื่อนวันที่ 13 กรกฎาคม
อีก 300,000 กว่าก็จะได้ถึงล้าน
ครับ พี่น้องอยากไปมอบ ด้วยกันก็คืออยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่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 
วันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ
ใช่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 อ่ะ
เป็นตลอดมาเนาะ
เราจะส่งท้ายอีก3ผลงานเพลงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปหลับไปนอน
สายเดียวสายสินสายเดียวสายสินคอยต้องได้รอบมือเนี่ย
อ่ะ อีก3ผลงานเพลงนะครับอีก3ผลงานเพลงเจบีจะร้องใช่ไหม
มาพี่น้องครับขออนุญาตร้องเพลงด้วยมือเนี่ยเด้อ แดนเซอร์เนี่ยแดนเซอร์เนี่ยมาซอยเนี่ยแดนเซอร์น่ะ
แดนเซอร์บ่ว่างแดนเซอร์ท้ายคลิปอยู่จ้า
ละเลียวเบิ่งเมีย นอกเขานั้น คือว่ามันใส่สายเดียว เมียเจ้าของเพิ่นเหี่ยวนอนตาเหลี่ยมมองมองสายสินคองละอยู่คอง อ้วนกะอ้วนกะดอ
จอยจอย
จอยกะจอยกะดอ ย้อนเราบ่นอมีแหง มีแต่แนวสำแดงถือกินแหงกะเซลม ถือกินหยัง กะเซ ลม พบกับพระเอกเสียงสับสนนนทพันธ์เพชรบ้านแพง
หลวงพ่อมันก็ดีเลยค่ะ
บ้านใกล้กันบางวันละเพิ่นแกงผักขากินโชยมาควันตาเป็นลมลมทวน บ้านของเขามีแต่พากันมวน บ้านเฮาสวนกันไปแต่โรงพยาบาลหมอดังๆก็ยังรักษาบ่หายเซ็งพอตายมือใดก็พ้นแต่ยา ว่าผีเขาก็เอาหมอทำเพิ่นมาเลี้ยงเหล่ายาเว่าผีนากับมิสี เล จนปานนี้ยังบ่ดีขึ้นอยู่ฮอดหลวงปู่เอาไฟมาผูกให้เตือนของใส่คอหลวงพ่อว่าแต่จังบ่เห็นผลจะไม่จนปัญญากับแต่ยาผัวน้องผิวเหลืองดังทองย้อนเอาขามินทา เหลียวเบิ่งแขนขามีแต่ผูกฝ่าย กินเขาวหวยเกียบอกว่าเบื่อลายสิเหตุจังใดมีแต่แนวขลำเพิ่นกินกะเพราแก็บอยู่ข้างทางที่ลงไปยังกายไปยังทับหัวขมำลงดิน ไปลองกันเด้อฤดูกาลหน้าเด้อ ไปคืนห้านน้ำเนี่ย เตยกับเตี้ยเมียเขาสวยเด่นย้ำจะเห็นพออยากจับอยากคันละคันแขวบ่เศร้าตัวกาเบาแต่คิดในใจอย่างก็ไปแม่แพงหย่อนแสดงคำเบาจำเป็นเฮาต้องอดเอาแนวนี้ถึงมันอยู่กับผีก็อดเอาไว้ก่อนเห็นเมียนอนเป็นแต่บอกเลขคิวฝันให้แน่นางบอกไอ้บ้างตัวไหนแน่คนดีบอกไอ้บ้างไอ้บ้างตัวไหนแน่คนดีถึงน้ำเขาเจที่เพื่อได้เงินผัวน้องเพื่อได้เงิน น้องผัวน้อง ส่วนข้างก่อนได้ร้องเพลงนี้แล้ว ฝากด้วยนะครับขายอ้อ 17 กรกฎาคมนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
บอกลาน้อย <laughs> เล่นไม่ได้อยู่นะ เด้งดึงค่ะอาจารย์เด้ง ดึง เอาเด้งดึง เอาแบบซิงๆเด้อค่ะเด้งดึง เอ๊ะ
เร่งดึง
เด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
เร่งดึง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 
ตกตะลึงไง กูแล้วกูแล้วกูแล้วก็เลยแปลวไอ้บ่เศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่หน้าเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสะบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ จับใจเด้อจนว่ายังเซน้ำตาแข็งตลอดผ้าบ่อยากเห็นไม่มาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด้งดึง เตรียมตัวเด้งดึงเด้อลองเด้อเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง ตกตะลึงอายมีกูแล้ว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 ก็เลยเอาให้มาเศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยังดูอยู่หน้าเด้งดึงตกตะลึงน้องมายังเกิดสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นหันทางมา ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่ว่าประกาศทีมงานบุญหนึ่งปุ๋ยบันเทิงศิลป์ฝากไปเป็นอีกหนึ่งความรักความเมตตาของทุกท่านสำนักงานบุญอุ้ยบันเทิงศิลป์บ้านเลขที่899หมู่5บ้านหนองคู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษฝากไปในเด้อพี่น้อง
ยกมือขึ้นไหว้ไหว้เป็นความหมายว่าลาก่อนลาก่อนลาก่อน บ่นานรอกบังอ่อนอายสิย้อนกลับคืนมา อ ห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่กับนางขวัญใจของหนุ่มบ้านนาอย่าได้โศกาเลยนะคนดี คำมันสัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืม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 
บ่ลืม ที่แสนปลื้มเหมือนโดนลืมในดวงฤดี กินพลางน้ำมาดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ได้เลิกนะ ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกยอดไลค์
มือใดน้องคิดฮอดอายเดือนง่ายๆให้น้องแนมเบิ่ง แนมเบิ่ง
เดือนนี้เกิงอยู่ถึงฟ้าสิส่องทาง นายกสิเฝ้า แนมเบิ่งดาวดอกบ่ห่าง ดวงเดือนเสมือนดังหน้านางสองเราต่างส่งใจหา กัน
ก่อนจากเจ้าไป ขอสั่งไว้แหน่จักหน่อยแหน่จักหน่อยแหน่จักหน่อย คิดฮอดหมุนอุ้ยปุยเพียงน้อย คิดฮอดหมุนอุ้ยปุยเพียงน้อย คิดฮอดหมุนอุ้ยปุยเพียงน้อย28ปิดวงสาวน้อยไปบ่อยๆแน่เด้อจอมพันอย่าเป่าเปลี่ยนไป มีคนใหม่แล้วไปจากกัน โอ้ยบังคับไม่ <laughs> ลองตาหวานอายสิมือ
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นครับพี่น้องนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน ขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้องขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณยอดวิวที่พี่น้องมอบให้กับทีมงานบนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทอง สุขที่บันเสมอมันเครือใบความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่ยาสุมีสุขหูสุขคนเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งครับ
จบแล้วจบแล้ววันนี้จบแล้วบ่
จบแล้วจบแล้ว
ได้แล้วบักน้อง
เออ แม่เป็น
ยาดมอยู่ใส่พี่น้อง
ผู้ใดถือแป้งก็ยินดีน้ำเด้อเพราะว่ามันสิแสบตา
ก็เปลี่ยนแค่ปาก
แสบตาแล้ว ยาดมอยู่ใส่ยาดม ยาดมอยู่ใส่ หอบ ยาดมอยู่ใส่ยาดม ขอยาดมแน่ยาดมอยู่ใส่
คุณนางดูดไหมทีนี้น่ะ
เขาถ่ายไปแล้วไง ไปเฮาเมื่อบานบัดนี้ ไปแสดงเมื่อบานลำพาพาจาก สวัสดีค่ะน้องเดียเดินทางปลอดภัยค่ะ ค่ะ ไปเฮาจังไป
แม่ทายเห็นน้ำในเด้อโทรศัพท์อยู่
เฮาจะไปลำไปล่ากันอยู่ทางลาง จ๋า กลับเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะพี่แบม
กลับคนเดียวเหรอ ใครกลับคนเดียวบ้าง
จะกลับด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ย
โอ้ยเนาะ ไปบ่
ไปกับพี่กดไง
ไม่ใช่วันที่26 27ที่ว่ามีอะไรอ่ะ
ไป
ยี่ไผไป
กับแมวล่าแมวล่าเขาไปเบิร์ดวงหนล่ะ
พ่อพี่มิวอยู่สารคามพี่มิวขับรถมา
พอกันแมวล่าเด้อ
แม่ไปถ่ายรูปกับบุงอีกไป
26 27
ไปถ่ายไป
ทีมไคอ้อเจ้าแจ้งเป็น
ได้
หวยยังก็ได้เป็นแค่เก็บบาทก็ได้ ทีมไคอ้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บางทีมผีนั่นแหละ
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ อุ้ยตีมผีบ่แต่งก็คืออยู่เด้ล่ะ ตีมผีว่าตีบ่แต่งก็คืออยู่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวข่อย
คือพ่อว่าสิไปหาจังใดผาที่ใส่อันที่เฮ็ดธีมอันนั้นไหม
ตีมหยังล่ะ ตีมคายอ๋อเหรอ
คือล่ะ
เอ้าทำไมเราไปทำไมไม่ไปถ่ายตรงนู้นอะไฟสว่าง
ที่เอาปากไปเทส
เอาตรงนี้ก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้
ที่นี่ก่อน
กล้อง
ชื่อหมอแซวขอบคุณ
มันมาหลายๆครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับฝากน้องๆดูกันนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับ วันนี้
พ่อ